ธรรมะพระพุทธเจ้า สอนไว้ในสัพพุริสธรรม7ประการ7ประการ คือธรรมของสัตบุรุษ ธรรมของสัตบุรุษ7ประการ บาลีเขาว่าธรรมัญยุตตา อัตถัญยุตตา รู้จักเหตุธรรมัญยุตตา อัตตัญยุตตารู้จักผล รู้จักเหตุรู้จักผลรู้จักตนคืออัตตัญยุตตารู้จักตน อัตตัญยุตตาแล้วก็รู้จักตนรู้จักประมาณมัตตัญยุตตา แล้วก็รู้จักกาลเวลากาลัญยุตตา5แล้วนะ6ปริยุ เดี๋ยวกันนะปริสัญยุตตาปริสัญยุตตารู้จักชุมชน และข้อที่7บุคคลสัญยุตตา รู้จักบุคคล ถ้าว่าแบบว่าจำที่เรียนปริยัติมานะเขาเรียกรู้จักเหตุ รู้จักผล รู้จักตน รู้จักประมาณ รู้จักกาลเวลารู้จักชุมชน รู้จักบุคคลเนี่ย7ประการเนี่ย สำคัญมากนะ ฉลาดหรือไม่ฉลาดก็อยู่ที่นี่แหละ อยู่ที่รู้จักเหตุรู้จักผล รู้จักตน รู้จักประมาณรู้จักกาลเวลา รู้จักชุมชนรู้จักบุคคล ถ้าฟังงี้บางทีถ้าเราไม่ไปตีแตกแยกออกนะเราจะไม่เข้าใจ วิปัสสนาเลยเพราะวิปัสสนาคือการพิจารณาให้มันละเอียดขึ้น เหมือนการเอาหมูมาก้อนนึงเนี่ย เราจะทำหมูสับเนี่ย บางคนมีสติปัญญาเนี่ยไม่เท่ากันนะ เอาหมูมาก้อนหนึ่งบางคนก็มาถึงสับเลยสับจะให้เป็น หมูปลาช่อนะ สับไม่ละเอียดเลยเริ่มสับ แต่บางท่านไม่ได้มาถึงนะคือสับให้ละเอียดพิจารณาซะก่อนคือโจทย์หมายถึงก็ทำหมูปลาช่อคือทำหมูสับปั๊บเนี่ยเขาเอาหมูก้อนนั้นน่ะ เอามาหั่นให้เป็นชิ้นก่อนชิ้นก่อนชิ้นก่อน แล้วค่อยซอยซอยซอยแล้วก็สับ เนี่ยคำว่าหมูสับอย่างเดียวนะ คำว่าบ้าช่อเนี่ย ปัญญาคนเรายังแตกต่างกันเลย นี่ยกแค่สองประเด็นนะอีกประเด็นยังทำหมูยัง แล่เป็นชิ้นหรืออะไรอีกหลายอย่างเทคนิคอ่ะเขาเรียกกุศโลบาย อุบายก็ได้ เนี่ยทำหมูก้อนให้เป็นหมูสับหรือหมูปลาช่อเนี่ยความคิดยังแตกต่างกัน พระพุทธเจ้าท่านจึงทรงเล็งเห็นว่า สัพพุริสธรรมใน7ประการนะคือเป็นธรรมะของสัตบุรุษสัตบุรุษคือ ผู้ที่มีความคิดความอ่านที่เหนือสัตว์ ที่เป็นมนุษย์ เป็นคนนี่แหละเพราะมนะสัตว์เนี่ยมนุษย์เนี่ยมาผู้มีใจสูง ถ้าผู้ใดไม่มีจิตใจสูงนะคำว่ามนุษย์เนี่ยเอาไปใช้ไม่ได้ ฉะนั้นผู้มีใจสูงเนี่ยคือต้องมีสัตบุริสธรรม7ประการ เดี๋ยวจะขยายคำว่า ธรรมัญญุตาก่อนรู้จักเหตุ รู้จักเหตุก็หมายถึงว่ารู้จักหลักการรู้จักกฎเกณฑ์รู้จักวิธีการนะ รู้จักอะไรที่เขาเรียกว่า เป็นหลักๆเนี่ย แล้วก็รู้จักวิธีรู้จักกฎเกณฑ์กติกานี่รู้จักเหตุนะ อัตตัญญุตารู้จักผลก็เหมือนกันรู้จักกฎเกณฑ์รู้จักกติกา รู้จักวิธีการนะ ไอ้อย่างนี้มันเป็นหลักๆนะรู้จักเหตุรู้จักผลเอาละรู้จักตน รู้จักตนเนี่ยเริ่มมาถึงแล้วรู้แคบเข้ามานะก็ไม่เชิงแคบแล้วธรรมะไม่มีการแคบ มันฟ้าง รู้จักตนก็คือตนคืออะไร ตนก็คือเนี่ยแหละ ตนก็รู้จัก เพศของตนนะว่าเป็นเพศอะไร รู้จักภาวะของตนรู้จักฐานะของตน รู้จักอะไรอีกหลายเรื่องที่เกี่ยวกับตนนี่แหละ เมื่อเรารู้แล้วก็เรียกมีความรู้สึกสำนึกไงสำนึกในความเป็นเรา เราเป็นใคร มีภาวะอะไรมีเพศอะไรมีความรู้แค่ไหนรู้มีความสามารถแค่ไหนเนี่ยรู้จักตน และสุดท้ายรู้ว่าเรามาจากไหน แล้วเราจะไปไหน <laughs> อันนี้มันค่อยๆลึกขึ้นลึกขึ้นลึกขึ้น จะไปไม่ไปไปไหนอยู่ที่เราอ่ะมาจากไหนคิดก่อน แล้วกำลังจะไปไหน ไปเพื่ออะไร นี่รู้จักตนอย่างเดียวนะ รู้จักเหตุรู้จักผลรู้จักตนรู้จักประมาณ รู้จักประมาณคือพอสมควรพอเหมาะพอควร ไม่ใช่เกาโห ไปหลงรูปจน หลงไหลหมดเงินไม่รู้เท่าไหร่หมดหลงเสียงก็หมดตัวหมดใจไปไม่รู้เท่าไหร่ โดยเฉพาะเพศตรงข้ามพระพุทธเจ้าบอกเฮ้ยพระอานนท์ถามว่า รูปที่สวยที่สุดคือรูปอะไร คือถ้าถามผู้หญิงผู้หญิงบอกคือรูปบุรุษถ้าถามบุรุษรูปที่สวยที่สุดก็คือรูปสตรี เอาแล้วเสียงล่ะ เสียงที่เพราะที่สุดของเพศผู้หญิงก็คือเสียงที่เพราะที่สุดคือเสียงของบุรุษเสียงที่เพราะที่สุดของบุรุษก็คือเสียงของสตรี เมื่อมันตรงข้ามไปจนถึงกลิ่น ไม่บุรุษก็สตรี ที่หอมที่สุดลิ้นก็เหมือนกัน รสที่มีรสชาติมากที่สุดก็คือ รสของสตรีและรสของบุรุษสัมผัสที่ สุดยอดที่สุดก็คือสตรีสัมผัสบุรุษ หรือไม่ก็บุรุษสัมผัสสตรีนี่แหละความต้องการมันอยู่ตรงนี้แหละ นี่นะ เขาเรียก คุยกันเป็นตุเป็นตะไปเรื่องเป็นราวเราก็แถเข้าไป ไปวุ่นวายกับเขาไปขัดจังหวะเขาอย่างเงี้ย ไม่รู้จักการไม่ได้ไม่รู้จักการ บางคนผู้ใหญ่บางคนท่านว่าเลยนะโอ้โหมึงนี่ไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยนะ ได้จะเข้าเข็มมึงนั่งแถมาเลยไม่เข้าเลยเนี่ยบางทีนะเนี่ย รู้จักการ รู้จักเหตุรู้จักผลรู้จักตนรู้จักประมาณรู้จักการทีนี้ก็รู้จัก ชุมชน ว่าชุมชนนั้นเขาปฏิบัติตัวอย่างไร ในหมู่บ้านเขาเชื่อผี หรือเชื่อบาปบุญคุณโทษหรือเชื่อกรรม หรือเชื่อการ อิทธิปริหารอิทธิฤทธิ์ หรือเชื่อวิปัสสนาคือเชื่อเหตุเชื่อผล ก็ว่ากันไปในเขาเรียกในสังคมชุมชนนั้นๆถ้าเราเข้าไปในนั้นเรา เขาเรียกว่า เข้าเมืองไหนก็ต้องหลิวตาตามเขา ไม่ใช่เอ้ยเขาทำกันอย่างนี้เขาใส่เสื้อขาวกันทั้งหมดเขาถือศีลแล้วจู่ๆใส่เสื้อดำไปตรงเสื้อสีแดงสีดำเขาเรียกไม่รู้จักชุมชนนั้น เขาชอบอย่างนั้นแล้วก็ ไปขัดเขามันคือจุดเด่นน่ะเขาเรียกอยากดีอยากเด่นอยากดังเข้าชุมชนต้องรู้จักว่าประเพณีเขาชอบยังไงเขาทำยังไงมา สุดท้ายรู้จักบุคคลที่ควรจะคบค้าสมาคมนะว่าเขาเป็นคนดีไหม หรือเขาเป็นคนไม่ดีไหมเป็นกัลยาณมิตรหรือเปล่าหรือเป็นผู้ชี้แนะแนวทางให้เราได้ไหม หรือเป็นผู้ชี้หนทางแห่งการดับทุกข์ใช่ไหม เหมือนพระผู้มีพระภาคเจ้าคือตถาคตก็เราเนี่ย เป็นผู้ชี้ทาง ท่านเป็นผู้ชี้ทางให้นะ เราเป็นผู้เดินทาง เราเป็นผู้เดินทาง จะเดินทางหรือไม่เดินเป็นหน้าที่ของเรา พระองค์ท่านเป็นผู้ชี้บอกทางให้แล้วทางแห่งการดับทุกข์นะ และเราจะเดิน ไม่เดิน ก็ไม่ได้ว่ากันแต่สุดท้ายสาเหตุที่เราไม่เดินเพราะอะไรเพราะเราไม่เชื่อ เมื่อไม่เชื่อมันก็ไม่เดินแล้วมันจะดับทุกข์ได้ไหมมันก็ดับได้เหมือนกัน แต่ดับโดยที่ท่านมโนเองและสุดท้ายมันดับได้ไหมมันก็ดับไม่ได้อะ เวลาความแก่ความเจ็บความตายเข้ามาความล้มเหลวเข้ามา ความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น ความพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รักที่พอใจ หลายหลายเรื่องจนสุดท้ายด้วยความเป็นจริงที่ใกล้ตัวที่สุดคือความหายนะ ของทรัพย์ หรือสุดท้ายมาใกล้ตัวกว่านั้นคือความเจ็บไข้ได้ป่วยหรือความเป็นโรค ที่บอกว่าโรคนี้เป็นและจะต้องตาย เช่นมะเร็ง หรือ โรคที่ตายทั้งเป็น นะมาใกล้ตัวเราหรือจะมาเนี่ยมันส่อสัญญาณมาแล้วคืออัมพฤกษ์อัมพาตเขาเรียกตายทั้งเป็นน่ากลัว แล้วท่านอาจจะเข้าใจถึงว่าเมื่อทุกข์เกิดขึ้นแล้วเราต้องพึ่งธรรมแล้ว อะไรพึ่งล่ะทำให้จิตใจเราสบายขึ้นก็พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไง เนี่ยสำคัญที่สุดนะ แล้ววันหนึ่งเห็นนะคนมีอายุแก่ๆเฒ่าชราเนี่ยเราเนี่ย มันก็ส่งได้แล้วตอนมีชีวิตอยู่ เขาเรียกทรัพย์เพื่อรักษาอวัยวะของเราเวลาเราเจ็บป่วยนะเอาทรัพย์รักษาอวัยวะแล้วก็ทรัพย์เนี่ย ก็ไปสิ้นสุดที่โรงพยาบาลเขาว่าอย่างนั้น ลูกหลานไปสิ้นสุดที่เชิงตะกอน ไอ้บาปบุญคุณโทษเนี่ยมันตามเราไปเพราะมันคือจิตมันคือวิญญาณไง เอาละพอสมควรข้อคิดสะกิดใจแต่ว่ายังจะคุยเรื่องไอ้เหตุผลนิดนึง รู้จักเหตุรู้จักผลเนี่ยสองตัวในสัพพุริสธรรมธรรมของบัณฑิตเนี่ยสำคัญที่สุด ท่านคบกับใครหรืออะไรก็ยังไม่คุยถึงกัลยาณมิตรนะ กัลยาณมิตรเนี่ยมันต้องเป็นคนมีเหตุมีผล ถ้าคนไหนที่ไม่รู้จักเหตุไม่รู้จักผล ท่านอย่าไปคบค้าสมาคมเลยไม่เกิดประโยชน์หรอกคนพวกนี้หัวเบาตาเบา ไม่เกิดประโยชน์จริงแล้วมีแต่ผลเสีย เหมือนท่านไป อยู่ในวงการพนันนะแต่ท่านไม่ได้เล่นวงการพนันนะท่านไม่ได้เล่นพนันทีนี้เจ้าหน้าที่ มาจับรู้ว่าเล่นการพนันปั๊บเนี่ยท่านไม่ได้เล่นหรอกแต่ท่านอยู่ในเขตอาณาบริเวณนั้น พอตำรวจมาปั๊บเนี่ย ท่านก็โดนจับไปด้วย ผมไม่ได้เล่นผมไม่ได้ไอ้นู่น ท่านไปว่าคดีเอาเขาไม่สนใจหรอกท่านไปอยู่ในกลุ่มอย่างนั้นแล้วอ่ะ เหมือนกัน เนี่ยเหมือนกันแหละ เนี่ยพูดถึงว่า ไม่รู้จักเหตุไม่รู้จักผลท่านอย่าไปคบค้าสมาคมคนพวกนี้หูเบาตาเบา ขอโทษนะขออภัยนะเขาเรียกไม่มีสติปัญญาเลย หมูเอาหมูมาพุยหนึ่งอย่างที่อธิบายตอนต้น มาแล้วส่งมีดให้ไปสับทำหมูหั่นหมูทำหมูสับ ให้หมูพุยหนึ่งให้มีดสองเล่ม คนไม่รู้จักเหตุไม่รู้จักผลทำไงรู้ไหม ไม่จับมีดเราเอาหมูวางไว้ต่อหน้าเอามีดวางไว้ต่อหน้ายกมือขึ้นมานมหรือไม่ก็นั่งสมาธิกรรมฐานเฮ้ยขอให้หมูนี้จง ถูกสับให้ละเอียดเป็นหมูวัดช่อเป็นหมูสับ เนี่ยพวกนี้ไม่สนใจหูเบาตาเบานั่งเสกในอิทธิฤทธิ์ แล้วก็ขอภาวนาให้ หมูนั้นกลายเป็นหมูสับ <laughs> น่าขำเหมือนกันนะ เนี่ยคนพวกนี้ไม่มีเหตุไม่มีผล เอาเรื่องไร้สาระ มาประพฤติปฏิบัติเขาเรียกหูเบาตาเบา ไม่รู้จิตใจหรือถูกการกระทำในอดีตเนี่ย สั่งสมอบรมมาหรือ ไปนั่งฟังผู้ว่าเขาบอกว่าคำช้างมาแล้วแล้วก็มาสอนเราว่าช้างเป็นอย่างนี้นะอย่างนั้นนะ สุดท้ายไอ้คนนี้มาบอกเราก็คือตาบอดเหมือนกัน แล้วก็มาบอกเราว่าช้างมันเป็นอย่างนู้นอย่างนี้เขาเรียกคนตาบอดจูงคนตาบอด พอสมควรวันนี้นะครับเดี๋ยวรายการเขาจะตำหนิเอาก็ต้องรักษาเวลา รู้จักการเวลากาลัญญุตารู้จักเหตุรู้จักผลรู้จักตนรู้จักประมาณรู้จักการเวลารู้จักชุมชนและรู้จักบุคคล เอาละครับไปตีแตกแยกออก ปงให้ตกแต่ละคำแต่ละตามคำเนี่ยมันจะเป็นมรดกสำหรับเราและก็เป็นปัญญาทำให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าท่านทรงชี้ไว้ ครับวันนี้สวัสดีครับ